ร้านมารูช็อปบริการเติม Robux ระบบ วี ไอ พี Server rate หก และระบบกด game pass ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกด game pass Blox Fruits กดเพชร All Star และกดเพชร Anime Dimension rate แปด ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ ร้าน Dog Bug Shop บริการเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass rate สี่จุดห้า ถึง rate เก้า บริการกด game pass map Blox Fruits map King Legacy และกดเพชร All Star rate แปด ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ ร้าน Xtream Shop บริการกด game pass map ต่างๆ เช่น map Anime Fighter Simulator map Blox Fruits map King Legacy และบริการกดเพชร All Star rate แปด ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ ขี้เกียจฟาร์มกันใช่ไหมล่ะ งั้นต้องร้านนี้เลย ร้าน King Noob Shop บริการรับฟาร์ม map All Star ไม่ว่าจะเป็นการผ่าน story ผ่าน trial จะมีรับฟาร์ม map Anime Fighter Simulator ไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มเงิน หรือบริการรับแบกดัน ราคาถูก บริการเร็ว แถมยังปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime World Simulator นะครับ นี่เลย เป็น map ใหม่ที่เพิ่งเปิดนะครับหรือว่าเป็น beta มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็คือพี่ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาเปิด beta beta วันไหนนะ แต่ตอนนี้เปิดเปิดเต็มตัวแล้วนะครับ ก็คือเป็น map ใหม่เลยนะครับ ตอนนี้อ่าเหมือนจะเป็นผู้พัฒนาเดียวกับเอ่อ Pet Simulator หรือว่า Pet ฟอร์ม Pet แวมสแวมอะไรสักอย่างกันนะครับอ่ะอันนี้คือพี่ไม่ไม่เคยเล่นแบบนั้นนะอ่ะนี่นะครับพี่ก็เลยมารีวิวแบบนี้ให้ฟังนะครับ ว่าระบบการเล่นเป็นยังไงนะครับ แล้วก็แนะนำวิธีการเล่นเบื้องต้นนะครับ อ่ะอ่าเริ่มแรกเนี่ยมันจะมีตัวละครมาให้เราให้เราเลือกไม่ใช่ให้เราเลือก มันจะเป็นตัวละครมาให้เราเลยนะครับ เป็นคนป่านะอ่ะถ้าพี่จำไม่ผิดนะครับ แล้วก็มันจะสอนการเล่นเราช่วงหนึ่งก็คือมันจะสอนมาให้เราเก็บต่อยแอปเปิลพวกนี้นะครับแอปเปิลพวกนี้จะสามารถเอาไปใช้เปิด orb ได้นะครับ orb คืออะไรนะครับ อ่าพอหลังจากที่มันสอนให้ตีแอปเปิลพวกนี้แล้วนะครับ มันก็จะให้เรามาตีมอนพวกนี้นะอ่ะนี่นะครับ เห็นไหม อ่ะกดต่อยไปนะ unit ของเราหรือ fighter ของเราเนี่ยก็จะเข้าไปตีนะครับนี่เลยเห็นไหมเราก็จะได้เป็น orb แบบนี้มานะครับเนี่ย orb ที่เป็นชุดบวกหนึ่งนะครับเห็นไหมตรงนี้นะครับ อ่ะมันก็จะย้อนให้เราย้อนกลับมาเปิด orb นะครับ orb ก็จะมีอยู่หลายชนิดนะครับ อยู่ที่ด่านที่เราสามารถไปเก็บได้นะครับเดี๋ยวพี่จะพูดอีกทีหนึ่งเรื่องด่านนะครับอ่ะสมมุติว่าถ้าเราจะฟัก orb นะครับ หรือว่า เอ่ออย่าพูดฟัก orb เลยเปิด orb แล้วกันนะครับ แบบ ให้อาหารกับ orb นะเออฟัก orb มันรู้สึกแปลกๆนะนี่นะครับเราก็กดไปเลยนะครับ เสร็จแล้วแอปเปิลที่เราเก็บมาเนี่ยก็จะโดนดูดด้วย orb เข้าไปนะเห็นไหมเอ่อจำนวนแอปเปิลที่มันต้องการนะครับ แต่ละ orb ก็จะไม่เท่ากันนะครับเห็นไหม ใน สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ อันนี้คือโลกล่าสุดนะครับ ก็คือพี่ปลดเป็นโลกล่าสุดแล้วนะพอย้อนมากับ ดันล่าสุดไอ้ดันแรกนะครับ ก็จะใช้แค่หกสิบนะครับอ่ะนี่เลยนะครับเห็นไหม ก็ต้องรอนะครับ ตอนนี้เอ่อเหมือน เหมือน Roblox จะล่มนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดเปิด orb ไปนะครับ มันก็จะมีตัวสุ่มมาให้อยู่ที่ตัวละครสุ่มนะครับ ว่าเราจะได้อะไรมานะอันนี้นะครับ นี่เห็นไหมพวก common กับ epic ก็จะมีเปอร์เซ็นต์ต่างกันไปนะครับ นี่เลย นี่นะเห็นปะ ประมาณนี้นะครับ ก็จะเหมือนเอ่อคล้ายๆกับ Anime Fighter นะครับ ที่สุ่มตัวละครแต่ map นี้ไม่มีการันตีนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับ เรื่องการเอ่อปลดล็อก Apple ทำให้เก็บได้เยอะนะครับอ่ะจะจำเป็นจะต้องใช้เงินนะครับ แล้วก็ อถ้าใครจะปลดล็อกเนี่ยต้องมาที่นี่นะครับนี่เลยอัปเกรด storage นะครับนี่เลยไอที่ขึ้นว่า Vulcan เอ้ย Vulcan นี่ตรงนี้ก็คือ ถ้าเพื่อนเราจอยเซิร์ฟมานะครับก็จะมีแบบ โดโจวางทำตามนี้เลยนะอ่ะนี่นะครับ นี่เสร็จแล้วก็เราเดินมาตรงนี้นะครับจะขึ้นว่าให้เราแบบอัพ backpack นะเป็นการอัพกระเป๋าเก็บแอปเปิลนะครับตรงนี้เลยก็จำเป็นต้องใช้เงินนะครับเงินตรงซ้ายมือนี่เลยนะครับเงินตรงนี้นะแล้วก็วิธีการหาเงินนะครับก็จำเป็นต้องฟาร์มแอปเปิลเอาแล้วก็ฟาร์ม orb มาเก็บมาเปิดนะครับเก็บมาเปิดอ่ะนี่นะครับ เอ่อมอนตัวเนี้ยเอ่อมอนตัวเลเวลหนึ่งตัวนี้นะครับจะได้ orb หนึ่ง orb นะครับที่พี่ได้มาสอง orb เพราะว่ามี game pass double drop นะครับอ่ะ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ที่พี่วิ่งเร็วอย่างนี้ก็คือมี sprint นะครับอ่ะนี่เลย อ่ะพอมาถึงตรงนี้นะครับเวลาเราใส่ orb เข้าไปอย่างนี้นะครับแล้วก็ปล่อยให้มันดูดตังไอ้ดูดดูดแอปเปิลระบายเห็นไหมตังก็จะขึ้นมานะครับอ่ะแต่แล้วเราก็เอาเงินเนี่ยไปปลดล็อกอัปเกรดไม่ใช่ปลดล็อกสิเป็นอัปเกรดกระเป๋าหรืออัปเกรดอัปเกรด storage นะครับนี่เลยตรงนี้นะมันก็จะขึ้นตรงข้อความตรงนี้นะครับว่าต้องใช้เท่าไหร่ถึงจะปลดล็อก เอ่อกระเป๋า ใบต่อไปได้อ่ะพี่เรียกเป็นใบต่อไปแล้วกันนะครับเราเก็บ Apple ได้เยอะขึ้นนะครับอ่ะ สูงสุดจะอยู่ที่น่าจะประมาณ หกพันสี่ร้อย นะครับที่พี่ปลดล็อกมาล่าสุดเลยนะอ่ะนี่นะครับส่วนใครจะใช้เงินแก้ปัญหาก็ดู game pass ได้จากนี่นะครับพาสเซตตรงนี้เลย อันนี้คือเซิร์ฟมันล่มนะครับก็เลยขึ้นช้าหน่อยนะครับโอเค ต่อมานะครับการตีมอนนะครับมอนพวกนี้เนี่ยจะมีเลเวลบอกนะครับเอ่อส่วนเลเวลเนี่ยเกี่ยวข้องกันยังไงนะครับถ้าเราไปตีมอนที่เลเวลเยอะกว่าเรานะครับเห็นไหมเลเวลบนหัวเราหรือว่าเลเวลดอทข้างล่างนี้นะครับมันจะทำให้มอนตีเราเข้าแล้วก็ตายภายในไม่กี่ฮิตนะครับโอเค แล้วก็ในเกมนี้มีระบบเรื่อง skill ต้องกดเองนะครับเห็นไหมเห็น unit ที่พี่แบบ ตีแล้วมันเพิ่ม skill มาไหม อ่ะแล้วก็สามารถกด skill ได้นะครับมันก็จะใช้ skill เห็นไหม อ่ะประมาณนี้นะครับ อ่ะเห็นไหมอ่าตอนนี้มอนเลือดเอ่อเวลแค่ห้านะครับมันก็จะตีพี่เข้าไม่เยอะนะเพราะพี่เวลเก้าสิบหกนะครับ เห็นปะนี่เป็นบอสนะครับนี่เราต้องเวลห้าก่อนนะครับอ่ะนี่เลย มอนพวกนี้ก็จะเวลเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับสิบห้าตัวเวลสิบก็จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่เลยนี่นะครับ อ่ะต่อมาจะมีบอสท้ายของด่านแรกก็คือเจ้าโอบิโตะ หรือเปล่าน่าชื่อโอบิโตะแหละนี่นะครับนี่ นี่นะครับเวลยี่สิบนะครับเลือดเก้าพันถ้าใครเวลยังไม่ถึงเนี่ยเราก็อยากให้เพื่อนแทงให้เนี่ย ไม่มีทางได้นะครับเพราะว่าถ้าคนที่เวลน้อยของมันมาตีเนี่ยมันก็จะมันจะตีทุกคนใน ในวงวงของมันเลยนะอ่ะสำหรับตัวนี้นะครับโอเค มานะอ่าส่วนแล้วก็จะมีเรื่องระบบการปลดล็อกด่านนะครับทำให้เราไปฟาร์ม map เอ่อด่านอื่นได้นะแล้วก็ พุ่มของด่านอื่นก็จะได้แอปเปิลเยอะขึ้นนะครับนี่เลย ด่านแรกที่ใช้ปลดเนี่ยมาปลดมาด่านไททันนะครับจะใช้เงินทั้งหมด หกพัน นะครับนี่ที่อันนี้ map มันยังไม่โหลดนะครับก็ยืนรอสักนิดนึงนะครับไม่ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไปติด bug ในด่านในบ้านอย่างนี้นะครับอ่ะนี่เลย โอเคนะครับนี่พุ่มพวกนี้เลือดก็จะเยอะขึ้นนะครับส่วน Apple ที่เราได้ก็จะเยอะขึ้นเหมือนกันนะครับอ่ะนี่เลย ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มอนตามด่านพวกนี้ก็จะ drop เป็น orb อีกชนิดหนึ่งที่เราได้จากโลกแรกนะครับ อ่ะพอเราได้ orb จากโลกนี้เราจะสามารถไปปลด orb มาแล้วก็ได้เป็นตัวในด่านนี้ได้นะครับ ก็คือเจ้าไททันตัวจากเรื่องไททันนั่นเองครับ Attack on Titan นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ใน map นี้นะครับ teleport ฟรีนะครับนี่เลยเห็นไหมอันนี้คือไม่ไม่ได้ซื้อ game pass นะครับ แต่ว่ามัน teleport ฟรีนะ แล้วก็เออเราจะสามารถกลับไปที่โดโจของเราอันนี้นะครับดูโดโจน่าจะโดโจแหละนี่นะครับพอเรากลับกลับไปปุ๊บอ่ะนี่นะครับก็จะกลับมาตรงที่เรา นี่เอ่อเป็นโดโจของเรานะครับ หรือว่าที่เปิดขายของเรานั่นเองนะครับ พอเรากด back กลับไปเนี่ย มันจะก็จะกลับไปที่ที่เราอยู่ล่าสุดนะครับอ่ะนี่เลยประมาณนี้นะครับ อ่ะต่อมานะครับจะเป็นด่านปลดต่อไปเรื่อยๆนะเลือดบอสพวกนี้ก็จะอยู่ที่เอ่อ หมื่นหกก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เวลก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ นี่เลยประมาณนี้นะครับ ระบบการเล่นก็จะไม่เยอะมากนะ แต่พี่ว่าก็น่าสนใจดีนะครับ เพราะว่ามัน เอ่อทำให้เราอัพอ๋อพี่ลืมพูดเรื่องอัพ unit เลยนะครับ fighter นะอ่ะนี่นะครับ ถ้าเรามีตัวละครซ้ำกันมากๆ จะสามารถเอามาผสมกันได้นะครับ นี่เลย ตรงนี้นะเห็นไหมจะใช้ fighter ทั้งหมด สาม ตัวเนี่ยเอามาผสมเป็น tier สองนะครับ นี่เลยเห็นไหม อ่ะเห็นไหมเราก็จะได้เป็น Ember tier สองมานะครับ เห็นไหมนี่เลยนะครับ เป็นสองดาวแทนนะครับ โอเค ส่วนตัว unit ที่อัพไปเรื่อยๆเนี่ยพี่แนะนำให้เราใช้เป็น rare ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าพวก common เนี่ยก็ยังใช้ได้อยู่นะครับสำหรับเอ่อเวลแรกๆนะครับ ถ้าใครแบบเกลือจริงๆ ก็ใช้ common มาเล่นได้นะ แต่สุดท้ายเนี่ยแต่ละด่านของมันก็จะมีตัว rare มาให้นะครับ เราก็ต้องขยันฟาร์มนิดนึงนะครับนี่เลย ก็มอนพวกนี้ก็จะให้ของต่างกันไปนะครับ แล้วก็บอสตรงนี้จะเวลประมาณ ห้าสิบ หรือเปล่าอ่ะนี่นะครับ เวล ห้าสิบเลือด สองหมื่นแปดพัน นะครับนี่เลย ต่อมานะครับ ไปด่านต่อไปก็จะใช้ประมาณ สองหมื่นสี่พัน อ่ะน่าจะ สองหมื่นสี่พัน นะครับนี่เลยด่านต่อมาจะเป็นด่านของวันพีซนะครับอย่างที่เราเห็นนะครับ อ่าตรงนี้เนี่ยจะมีพุ่มที่เลือดเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ได้ของเยอะขึ้นเหมือนกันนะครับนี่เลยมอนก็จะเยอะขึ้นนะเออเวลเยอะขึ้นนะครับ แต่เลือดก็เพิ่มเหมือนกันเลือดก็เพิ่มตามเลเวลของมันนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ระบบการเล่นของมันเบื้องต้นก็จะยังมีเท่านี้อยู่นะครับ แล้วก็เรื่องการอัพ fighter เนี่ยก็ แต่ละระดับเนี่ยจะใช้ตัว unit ในการผสมไม่เท่ากันนะครับ อย่างเช่น Epic ก็ใช้ สาม ตัวนะครับตั้งแต่ Common ถึง Epic เนี่ยจะใช้ทั้งหมด สาม ตัวในการผสมนะ ส่วน Mythic เนี่ยก็จะใช้เพียง สอง ตัวนะครับ แล้วก็ Legend ระดับ Legend ก็น่าจะใช้ทั้งหมด สอง ตัวเหมือนกันนะครับ ใน map นี้เนี่ยระดับ Legend น่ะดีกว่าระดับ Mythic นะครับ ไม่เหมือนกับของ map ของ Anime Fighter นะครับที่ Mythic สูงกว่าอยู่เอ่ออยู่สูงกว่า Legend นะครับอ่ะนี่เลยประมาณนี้นะครับ แล้วก็อัตราการได้ของมันเนี่ยยากมากๆนะครับ ไม่มีการันตีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระดับไหนก็ตามนะครับ แต่ว่า Common ได้ง่ายนะครับแต่ว่าระดับของ Common เนี่ยถึงอยู่ระดับ ห้า ดาว ห้า ดาวตรงนี้นะครับ ก็จะไม่เก่งเท่าพวกสามดาวของ Epic นะ หรือว่า สอง ดาวของ Epic นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วก็มาพูดถึงเรื่อง การฟาร์มนะครับ การฟาร์มก็วน loop นะครับ เหมือนกันเลยนะครับ อ่าถ้าใครอยากฟาร์มเวลเนี่ยแบบ เอ็ก เค ฟาร์มเวลนะครับก็ปล่อย auto click ให้มันตีมอนอย่างนี้ไปก็ได้นะครับนี่ตรงนี้นะ อ่ะเนี่ยก็ปล่อยมันตีไปเรื่อยนะครับเวลเราก็จะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเห็นไหม เอ็ก พี บวกหนึ่งครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็เรื่องสุ่มตัวละครนะครับไม่มีโอ้ lag นิดนึงนะครับนี่เลย พอเปิด orb เนี่ยเห็นไหมจะมีเรื่องตัว legend กับ mythic ตรงนี้นะครับอยู่ที่อัตราเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากๆนะครับที่มันออกยากมากๆนะ อ่ะนี่นะครับส่วนใครได้มาก็น่าจะโชคดีนะครับ ตอนนี้พี่ยังไม่สามารถรีวิวตัวละครให้ดูได้ทุกตัวนะครับเพราะว่าพี่ยังได้ไม่ครบแล้วก็พี่ไม่ได้หาแล้วนะครับอ่าพี่จะมาพูดถึงวิธีการเล่นเบื้องต้นเพียงเท่านี้ละกันนะครับไม่ได้มีอะไรเยอะนะสำหรับแบบนี้นะครับแล้วก็เทคนิควิธีการฟาร์มอย่างหนึ่งนะครับที่จะทำให้เราเปิดไข่ได้เร็วนะครับก็คือให้เรานำ orb ที่จะเรียก orb หรือไข่ดี orb แล้วกันเรียกเป็น orb แล้วกันให้เรามานำนำ orb เนี่ยมาใส่ทั้งหมดสิบอันนะครับสิบอันตรงนี้นะแล้วก็ไปเก็บแอปเปิลมามาใส่นะครับแล้วก็เก็บแอปเปิลมามาใส่เหมือนกันนะครับ อ่ะใส่เรื่อยๆนะพอครบสิบฟองเราก็ค่อยเปิดทีเดียวนะครับอ่ะถึงจะคุ้มกว่าที่เราไปวิ่งเสียเวลาเปิดทีละฟองสองฟองนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ โอเคอ่าวิธีนั้นวิธีการเล่นเบื้องต้นพี่คงจะมีเท่านี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวยังไงพี่อาจจะมาทำซีรีส์ล่าตัวละครแล้วกันนะครับอ่ะนี่เลยว่า เอ่อ legend หรือว่า mythic เนี่ยโลกไหนเป็นยังไงนะครับโอเคไป เดี๋ยวคลิปนี้พี่คงมาแนะนำวิธีการเล่นเบื้องต้นเท่านี้นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่จะมาแนะนำเรื่อง game pass ให้แล้วกันนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยก็ดีนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ